ตอนที่เขาให้สาวงามลงจากเขาไปก่อน กลับไม่คิดว่าแค่จับมือกัน สาวงามก็ทะลุขั้นไปถึงขั้นเทียนเซี่ยงได้ทำให้เธอไม่ยอมถอนมั่นเด็ดขาดตอนที่ผู้ชายกำลังจะปฏิเสธอีกครั้ง ปรากฏว่าพี่สาวร่วมสำนักกลับเดินเข้ามาพอดี บอกว่าทั้งสองคนมีวาสนาต่อกันมาก อย่าพลาดโอกาสนี้เด็ดขาด จากนั้นก็ให้เขาหาบผักผลไม้ไป ไปขายที่โรงแรมที่เหาเพื่อหาเงินค่าสินสอด โอ้โห โดนหลอกแล้ว โรงแรมหรูขนาดนี้ จะมีใครมาซื้อผักได้ยังไง แต่เขาไม่รู้ว่าที่นี่กำลังมีการประมูลอยู่ แถมแค่หญ้าหมื่นวิญญาณธรรมดาธรรมดากลับถูกพวกเศรษฐีและผู้มีอำนาจประมูลไปถึงร้อยล้าน ซึ่งของพวกนี้ในคฤหาสน์ของผู้ชายคนนั้นมีเต็มไปหมด ใกล้จะตกลงซื้อขายกันแล้ว เขาพุ่งเข้าไปถามทันทีว่าคนที่นี่ สมองมีปัญหาหรือเปล่า คนบ้านนอก แกมาทำอะไรที่นี่ ผมแค่จะมาขายผักผลไม้นิดหน่อย ไม่คิดเลยว่าพวกคุณจะเอาต้นหญ้าเนี่ย มาขายตั้งร้อยล้าน พวกแกเป็นพวกขายตรงใช่ไหม วัชพืช ลืมตาให้กว้างๆดูให้ชัดๆสิ แกเรียกมันว่าวัชพืชเหรอ นั่นมัน สมบัติล้ำค่าของตระกูลใหญ่โบราณเชียวนะ อะไรนะ อยากตายหรือไง ฉันว่าพวกเธอโดนล้างสมองมากไปแล้ว วัชพืชแบบนี้ ในสวนผักบนเขาฉัน หยิบที่ได้เป็นกำ ยังจะขายตั้งร้อยล้าน นั่นไม่เรียกว่าหลอกลวงแล้ว จะเรียกว่าอะไร